องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวโอเล่คือเก่าครับบ่าวโอเล่มีเมนูมาฝากพี่ตอนน้องครับ นี่ครับ ลาบงัวครับ มาเด้อครับพี่น้องมากินลาบงัวนำกันครับ เอาเลยครับบ่าวโอเล่หิวข้าวเช้าแล้วครับ มามาครับผม กินคำใหญ่ๆมันจั่งแซ่บ ข้าวเหนียวร้อนๆครับใหญ่ๆ บักพริกครับ ครับนี่เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อครับผม ตับหวานครับ แซ่บครับพี่น้องมากินกันครับ ผักจะมีหลายอย่าง ผักแพรวมะระโหระพา ผักหอม กระเทียมบักพริก อุ้ยคำใหญ่ๆจั่งแซ่บลาบบ้านเฮาขมๆ ข้าวก็ติดมือพี่น้อง ปั้นมือเดียวบ่ได้ครับ เลยปั้นสองมือเอาคำเขา บ่าวโอเล่มากินคำใหญ่ๆมันจั่งแซ่บ มะระก็มีครับ เดี๋ยวลองตับหวานกับมะระกัน มะระขมๆกินกับก้อยขมๆเข้ากันครับ แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน บ่าวโอเล่ ครับครับ เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับ บ่าวโอเล่ขอบคุณหลายครับ